ครับเคบ้านน็อคดาวน์ครับผมวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอสวีนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆซะก่อนนะครับ นี่ ท่ามกลางเขา เป็นสวนนะครับ สวนยางสวนทุเรียนนะครับ นี่วันนี้เคบ้านน็อคดาวน์ก็ พามาชมบ้านนะครับ อีกหนึ่งทรงของที่ร้านนะครับ ทรงปั้นหยาซ้อนนะครับ ขนาด 3 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับ หลังนี้ 220,000 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ เหนือ ใต้ อีสานนะส่งฟรีนะครับเดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับนี่ หน้านี่3 เมตรนะครับ ลึกไป 6 เมตรนะครับ ระเบียง2คูณ3เมตรนะครับ ตัวห้อง4คูณ3เมตรนะครับ นี่ทีเด็ดของเราก็คือ หลังพิงรอ5กันตกรอ5นะครับเสาบันได5ขั้นนะครับ เสคู่ลอดทีนะครับ หลังนี้ฝาเฟี้ยมไม้เก่านะครับ หลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับ มีหยดน้ำ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ประตูหลังนะครับเผื่อต่อเติมห้องน้ำห้องครัว นี่ด้านหลังนะครับ นี่ลูกค้าก็เทปูนกว้างเลย นี่เดี๋ยวผมพาชมด้านในมั่ง ดูวิวซะก่อนครับนี่ สวนทุเรียนนะครับ นี่เจ้าของสวนทุเรียน เป็นไม้เก่านะครับ แก่งหน่อยเป็นไม้เต็งประดู่แดงนะครับ หลังนี้แก่งๆเลยไม้แน่นๆแก่งๆครับผม เดี๋ยวผมพาชมด้านบนบ้าง นี่เราลูกกงเป็นรอ5นะครับ ประตูกันสุนัขรอ5อีก แล้วก็บันได5ขั้นมี บางขั้นให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านบน นี่ระเบียง2เมตรคูณ3เมตรนะครับ นี่ฝ้าหลุม ฝ้าหลุมเป็นแคปซูลนะครับแคปซูล ทางเราก็ทำการส่งให้ฟรีนะครับ ติดกระจกให้ เดินสายไฟไว้ให้นะครับ อุปกรณ์ลูกค้าไปใส่เอานะครับนี่ บานก็5เต้าปีกนกนะครับ นี่ภายในนะครับนี่ ลงพื้นใหม่ฉ่ำๆครับ นี่ภายใน สวยๆเลยหลังนี้ เคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรนะครับ นี่ด้านหลังก็เปิดออกไปก็จะเจอ พื้นที่ที่เขาเอาไว้ต่อเติมนะครับ ตรงนี้ สรุปก็คือบ้านหลังนี้ทรงปั้นหยาซ้อนนะครับ ขนาด6คูณ3เมตรนะครับ ราคา 220,000 บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศเคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรนะครับนี่ ที่สวีนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเคครับ